และนี่คือถังน้ำแข็งที่มีราคาเกือบ 2,000 บาท เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับถังน้ำแข็งอันนี้กัน จริงๆแล้วมันก็เป็นถังน้ำแข็งธรรมดานะ แต่ก็มีรูปทรงที่สวยงาม มีหูหิ้ว เป็นตะขอแบบนี้นะครับ เป็นสไตล์วินเทจทำมาจากประเทศฝรั่งเศส เรารู้ได้ไงว่าทำมาจากประเทศฝรั่งเศสเราก็หงายลองตูดดูนะครับ Made in French เขาจะตอกไว้อย่างนี้นะ สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าตอนไปล่าของแล้วเจอของที่ผลิตมาจากยุโรป ส่วนใหญ่มักจะมีราคา ก็ลองไปเช็คราคาใน eBay ดูว่าไอ้เจ้าของชิ้นนี้อะครับมันมีราคาเท่าไหร่ใน eBay และขายไปในราคาเท่าไหร่ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นถังน้ำแข็งใบนี้นะครับที่ขายไปใน eBay ด้วยราคา 650 เหรียญ ต้องบอกว่าใบนี้สวยกว่าของที่ผมมีเยอะเลย เป็นวินเทจนะครับ แล้วก็ผลิตมาจากฝรั่งเศสเห็นไหมว่าเขาจะมีการปั๊มนะครับว่าผลิตจากที่ไหน เพราะฉะนั้นนักล่าต้องอย่าลืมเช็คด้วยว่าแบรนด์อะไรแล้วก็ผลิตมาจากที่ไหน อย่างชิ้นนี้ผมได้มาในราคา 5 เหรียญนะครับ ขายไปแล้วในราคา 59 เหรียญ โอกาสของคุณมาแล้วนะครับ ซึ่งแบรนด์ไม้ดีไซน์เฟอร์นิเจอร์เป็นแบรนด์ไม้ที่ใช้ยางพาราแท้จากคนไทย 100% มีการดีไซน์ที่สวยงามราคาจับต้องได้ จะไปอยู่ในงานบ้านและสวน ในวันที่ 24 ตุลาถึง 2 พฤศจิกายน ที่บูธ A58 59 60 และบูธ A86 87 88 ลดสูงสุด 20-70% ที่เมืองทองธานี Challenger Hall 3 อย่าลืมชวนเพื่อนไปกันเยอะๆนะครับ ใครที่ต้องการสนใจเฟอร์นิเจอร์ที่ราคาจับต้องได้ แล้วมีดีไซน์ที่สวยงาม ผมบอกเลยว่างานนี้ห้ามพลาด แล้วก็ฝาก IG ไม้ดีไซน์เฟอร์นิเจอร์ไว้ด้วยครับ เผื่อเข้าไปส่องก่อนว่ามีตัวไหนที่สวยๆ จะได้ไปเลือกหน้างานได้ง่ายๆ